ตอนนี้ผมไม่ได้พูดอะไร แต่ถ้ามือใดผมเบาคือผมเบาเหมือนเด้เจ้าสิลบทัดบ่ เจ้าหาคำตอบไม่ข่อยนะครับว่ามันเกิดอย่างขึ้น ก่อนจะพูดอะไร ลองเช็คตัวเองให้ดีนะครับ ก่อนจะพูดอะไรลองเช็คตัวเองให้ดี ถ้าเช็คไม่ดี เดี๋ยวมันอาจจะมีปัญหา ตอนนี้ผมเบาๆบ่แม่นบ่เก็บไม่คิด ไม่พูดไม่ใช่ไม่รู้ เราอยู่ในโลกเดียวกันนะครับ แต่ถ้าข่อยเว้าคือข่อยเว้าเหมิดเจ้าสิบัดหมาไปเลยเด้ เกิดเป็นคนมีศักดิ์ศรีหน่อย แล้วก็ต้องคิดถึงศักดิ์ศรีของคนอื่นด้วยนะครับ พ่อแม่อบรมหรือเปล่า มีอะไรคุยกันตรงๆได้ยิ่งตรงมาหาผมเลยค่ะเจ้ามีเรื่องอย่างที่เจ้าสงสัยเกี่ยวกับวงข่อยอ่ะเจ้าว่าต้องมาพิมพ์เสียดสีข่อย คุยกับข่อยได้ตรงๆหรือนัดเจอกันที่ไหนก็ได้ ถ้าเวลาข่อยบ่เว้าคือข่อยบ่เว้านี่คันข่อยเว้านี่คือข่อยเว้าเมิด เวลาพูดอะไรอ่ะต้องคิดถึงบรรพบุรุษตัวเองด้วยนะครับ คิดถึงครูบาอาจารย์คนที่สั่งสอนด้วย เวลาที่เราพูดอะไรที่มัน แย่ๆออกมาเนี่ย เขาสิถามหาพ่อแม่เจ้าเด้เขาสิถามหาว่าเจ้า ผู้ใดเป็นผู้บอกผู้สอนเจ้าพร้อม ข่อยเป็นคนแห้งเด้แต่ข่อยหังบ่เว้าซื้อกันข่อยเว้าข่อยน้ำหอดบ้านเลยเด้ข่อยสิบอกให้ เจ้ายังมันล่ำเส้นเด้อ คิดต่างได้แต่ต้องคิดถึงคนอื่นด้วย เนี่ยเห็นว่าถ้าข่อยสู้กับงานมันก็พอแห้งแล้วเด้ เจ้าสิเก่งมาแต่ใส่เดี๋ยวนี้ ข่อยตั้งขึ้นมาเองกับมือวงข่อยอ่ะข่อยจะบอกไปเลย เจ้าคิดว่าข่อยสู้มาซ้ำใดข่อยจังมาฮอดมือนี้แล้วข่อยก็บ่ได้ยึดติดข่อยบ่ได้คิดว่าข่อยต้องเป็นแบบนี้ไปตลอด เจ้าสิบินขี่ได้คือนกเจ้ เจ้าหาว่าคนน่ะข่อยถามเนี่ย ตายเหมือนทุกคนเลิกข่อยสิบอกให้ เจ้า ข่อยบ่ปากยังคิดว่าข่อยบ่มีความรู้สึกแล้วข่อยเก็บคันข่อยคิดมากคักๆข่อยน้ำหอดเฮียนเลยเด้ข่อยสิบอกให้ คนเฮามันต้องแม่นแม่นแม้เกิดมาแล้วตายมันบ่มีไผบินใดขึ้นนกใส่เวลา24 ชั่วโมงพอกันมีหยังสงสัยถามข่อยตรงๆเลย พิมพ์มาหาข่อยเลยหรืออยากมาหาข่อยมาข่อยด้วยความยินดีบ่มีค่ารถบอกข่อยจ่ายให้ ว่าแต่มันจบ อย่าลีลาดลีเลียแหม่ เจ้ามีส่วนใดส่วนเสียหยังกับข่อยก็ถามแน่ เจ้าคือสิยากครับเนี่ย ข่อยสิบอกเจ้าเด้อคันเจ้าอยาก เอิ้นว่าหยังล่ะ คันเจ้าอยากไปผุดไปเกิดนี่เจ้าอย่าเอาเรื่องของคนอื่นไปเทินไปเทิงหน้าอก เจ้าต้องเอาเรื่องของคนอื่นยกออกเจ้าจึงสิได้ผุดได้เกิด เว้ย ไว้เว้าเราเจ็บปวดเลยเด้ ได้นี่ส่งไล่นี่ส่งไปว่าเป็นอย่างน้อย เทวดาคนนั้น ตากอนและ พร้อมเป็นกำแพงท่าน คะแนนเต็มร้อยเลยโอ้ยใหญ่ไอ้ได้เว้าว่าไอ้เว้าแล้วไอ้เว้า มันเข้าไปใน เซลล์หัวใจมันนี่ ไอ้เป็นคนตายขึ้นกันเว้าแห้ง อันนี้ผมระงับสติอารมณ์ซื่อๆดิ อันนี้ศูนย์เหรอเด้อนี่ ศูนย์ตะบังหัวเรานอน